สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
ฮอพลัมวันนี้พวกเราจะพามาศึกษาเกี่ยวกับชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่มีผลต่อระบบนิเวศกันนะคะ
ค่ะสำหรับชนิดพันธุ์ต่างถิ่นนะคะ มันมีมากมายหลายชนิดค่ะ แต่ว่าชนิดหนึ่งที่เราจะพาเพื่อนๆมาดูวันนี้ก็คือผักตบชวาค่ะ
เพื่อนหลายคนอาจจะสงสัยกันนะคะว่าผักตบชวาเนี่ยมันมีลักษณะยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง มีที่เป็นที่ที่ไปที่มายังไง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปกันเลยดีกว่า ค่ะเพื่อนๆคะสำหรับผักตบชวาที่เราเคยเกริ่นๆไปแล้ว ต้นต้นรายการนะคะ วันนี้เราก็จะมารู้จักผักตบชวามากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับผักตบชวานะคะ เป็นพืชน้ำล้มลุกค่ะ มีถิ่นกำเนิดมาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอน ประเทศบราซิล ในทวีปอเมริกาใต้นะคะ มีดอกสีม่วงอ่อน หรือว่าคล้ายดอกกล้วยไม้อะค่ะเพื่อนๆ
ค่ะเนื่องจากผักตบชวาเป็นพืชน้ำที่แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะคะ ทำให้เป็นวัชพืชในแหล่งน้ำทั่วไปค่ะ ผักตบชวาในแต่ละท้องถิ่นก็มีชื่อเรียกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่น ผักปอง ผักโรก สวะ เป็นต้นค่ะ
ค่ะเมื่อก่อนนะคะ แม่น้ำสายนี้เคยเป็นน้ำจืดใช่ไหมคะ แล้วเกิดจากน้ำทะเลหนุน จึงทำให้แม่น้ำบริเวณนี้กลายเป็นน้ำกร่อยนะคะทำให้ผักตบชวาที่เคยอาศัยอยู่แถวนี้ เกิดการเน่าและตายไปหมดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเรามีผักตบมาให้ดูด้วย นี่ค่ะ เกิดจากน้ำทะเลมันหนุนนะคะทำให้ผักตบมันตายค่ะ
ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ผักตบชวามีลำต้นสั้น แตกใบเป็นกอ ลอยตามน้ำ ใบเป็นใบเดี่ยว รูปไข่หรือเกือบกลวง ใบกลมอวบน้ำตรงกลาง ภายในเป็นอากาศ ช่วยให้ลอยน้ำได้
ผักตบชวาจัดเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ที่เข้ามาระบาดรุกราน จนก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศในประเทศไทย ผักตบชวาเพียงหนึ่งต้นอาจแพร่พันธุ์ได้มากถึงหนึ่งพันต้น แม้น้ำจะแห้งต้นตาย แต่เมล็ดของมันก็ยังมีชีวิตอยู่ได้นานถึง สิบห้า ปี ผักตบชวาช่วยในการบำบัดน้ำเสีย ทำหน้าที่กรองน้ำที่ไหลผ่าน กอผักตบชวาอย่างช้าๆ ทำให้ของแข็งแขวนลอยต่างๆที่ปนอยู่ในน้ำถูกสกัดกั้นกรองออก สถานที่แรกในประเทศไทยที่ใช้การบำบัดด้วยวิธีนี้คือบึงมักกะสัน ซึ่งเป็นโครงการบึงมักกะสัน อันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยใช้หลักการบำบัดน้ำเสียหรือตามแนวทฤษฎีการพัฒนาโดยกรองน้ำเสียด้วยผักตบชวา
ประโยชน์ของผักตบชวา หนึ่ง การบริโภค ก้านใบอ่อนสามารถกินเป็นผักลวกหรือทำแกงส้ม สอง ทำปุ๋ยหมัก เป็นอาหารหมู เครื่องจักสาน สาม ขับลมและแก้แผลอักเสบ